เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้น ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ หลังนี้ราคาไม่แพงด้วย บ้านพร้อมที่ดินราคาเพียง เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนสสี่จครับ พร้อมโอนได้เลย เนื้อที่ สองร้อย ตารางวานะครับ นะครับ บรรยากาศดีครับ วิวท้องทุ่ง วิวบ้านสวนครับ แปลงนี้ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ มาชี้เป้าบ้านสวยๆทำเลดีๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้หน่อยนะครับ หลังนี้เอกสารสิทธิ์ครบถ้วนพร้อมโอนได้เลยนะครับ นสสี่จ ติดทางสาธารณะครับ ห่างจากตัวอำเภอแค่ หกเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งหากินใกล้ตลาด ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับ ใกล้กับวัดคณฑีแค่ ห้าร้อย เมตรนะครับ เหมาะสำหรับอยู่อาศัยหรือทำบ้านสวนครับ พิกัดอยู่หนองโอ่งครับ อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ภายในตัวบ้านก็ตามนี้เลยนะครับ ทำความสะอาดรีโนเวทสักหน่อยก็สวยครับ แต่ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ทำความสะอาดเข้าอยู่ได้เลยนะครับ สภาพยังใหม่อยู่นะครับ พื้นยังเงางาม บรรยากาศรอบๆครับ ตามนี้ครับ มีพื้นที่เหลือข้างๆ ด้านหลังมีเพิงนะครับ ทำประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่ว่างๆเอาไว้ปลูกผักทำสวนกันได้ครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ